สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยปิยสมานะคะ กิระสัทธานนท์เดี๋ยว ตั้งกล้องกัน ตั้งกล้องให้มันแบบงอกแงกงอกแงก <laughs> กล้องงอกแงกงอกแงกมากนะคะ ซึ่งวันนี้เตรียมโต๊ะไม่ทันทุกคน เราอยากได้เก้าอี้สวยๆ โต๊ะนั่งสวยๆ ซึ่งยังหาไม่ได้ เพราะว่าไม่อยากเข้าไปจังหวัดที่จะไปเดินเลือกซื้อของ เพราะฉะนั้นช่วงนี้หาอะไรได้ได้ก็หาไปก่อนเนอะ ช่วงโควิดไม่อยากไปโฮมโปรทุกคน นะคะ แล้วทีนี้เราไปซื้อของ เราไปซื้อกับข้าวแล้วมนุษย์ป้าถามว่า เขาถามว่า จำป้าได้ไหมตอนที่ป้าไปงานแต่งหนูด้วยนะ ซึ่งเราบอกว่าเราจำไม่ได้หรอก เพราะว่า เราอะอยู่เมืองกาญใช่ไหม เราอะไม่ใช่คนที่นี่ แล้วเรามาแต่งงานที่นี่ เราไม่ใช่คนที่นี่ เรามาแต่งงานที่นี่ก็คือ แล้วคิดดูนะ จะให้เราจำใครได้ งานแต่งอะแล้วงานแต่งอะแล้วเราอยู่บนเวทีแล้วแบบ นั่งโต๊ะกันอย่างเงี้ยถามหน่อยว่าเราจะไปจำใครได้ ซึ่งมันผ่านมา 11 ปีแล้ว เขาถามว่าป้าก็ไปงานแต่งหนูนะจำป้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกจำไม่ได้ค่ะ เขาก็บอก ทำไม หุ่นเหมือนเดิมเลย หน้าตาไม่เห็นเปลี่ยนเลย พูดอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ยิ้มยิ้มเนาะเราก็ยิ้มยิ้มเราก็ไม่ได้พูดอะไรใช่ปะ แล้วคุณป้า เขาถามว่า ทำไมอยู่นานจัง เราก็ทำหน้างงๆ อยู่นานอะไรคะเขาบอกว่าทำไมอยู่กับแฟนนานจัง ถ้าเป็นคนอื่นนะเขาเลิกกันไปแบบ 2-3 รอบแล้วอะทำไมปุ้ยอยู่กับแฟนนานจัง เราก็แบบ ก็ไม่ทำไมค่ะเราก็ตอบไปอย่างเงี้ย ก็ไม่ทำไมค่ะ งงอะงงมากแม่ ไม่รู้เอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานว่าทำไมเรากับแฟนจะต้องเลิกกันไปแบบคบคือคบเลิกคบเลิกหลายๆครั้งอะเราไม่เข้าใจทำไมการที่เราอยู่เป็นคู่คนเดียวอะมันผิดปกติตรงไหนวะ ทำไมต้องมาถามเรางงปะงงปะเราอะงง ถ้าเขาจะบอกว่า สวยขึ้นนะไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะไม่งง <laughs> อันนี้มาถามว่า ทำไมอยู่กับแฟนแบบนานจังทำไมแบบเห็นคู่อื่นเขาเลิกกันไปตั้งหลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างเขาบอกว่าอย่างคู่อื่นเนี่ยเขาก็จะเลิกกันไปสองครั้งสามครั้งอย่างเงี้ยทำไมปุ้ยอยู่กับแฟนนานจัง งงอะเราก็เลยแบบเราก็เฉยๆแล้วเราก็ ไม่ยังไม่ได้ไปซื้อร้านเขาอีกเลย <laughs> ไม่เข้าใจ นะคะเขาถามว่าแต่เขาถามว่าทำไมหุ่นอย่างนี้ตลอดเลยอะหุ่นนี้ตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่ไปแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกอ๋อเขาถามว่าได้กินยาลดความอ้วนไหมบอกไม่กินค่ะไม่เคยกินยาลดความอ้วนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ากินโปรตีนเขาบอกอ๋อกินโปรตีนมันก็อิ่มสิ ยังไม่ทันพูดอะไรเลยโอ้มนุษย์ป้านี่แบบเนาะสุดยอดมาก จริงปะใครเคยเจอมนุษย์ป้ามั่ง เป็นอะไรที่แบบว่าสุดๆนะโอ้แบบ แบบ อยากรู้เรื่องปุ้ยอะไรอย่างนี้นะคะก็จะคอยถามจุกถามจิกถามนู่นถามนี่นะคะทุกคน แล้วก็วันนี้ วันเนี้ยเจอ ฟังผ่านๆแวบๆอะว่า มีคนถามว่าทำไม ทานโปรตีนไปแล้วแล้วออกกำลังกายแล้วยังพอ4วันสมมติว่าเรากินโปรตีนปกตินี่แหละแล้วพอเราออกกำลังกายไป 3-4 วันอะแล้วทำไม เรายังเหนื่อยเราเพลียเราแบบไม่มีกำลังไม่มีแรงที่จะ ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แวบๆอะแวบๆอะทุกคนเราก็เลยเนี่ยแล้ววันเนี้ยเราเริ่มเพลียสวัสดีค่ะเสียเราเริ่มเพลียเพราะว่า ปุ้ยกินเมื่อเช้ากินไป5แคปเลยเมื่อเช้าไปกินไป5แคปแล้วก็ ตอนไหนนะตอนบ่ายสามก็มากินกาแฟบ่ายสามก็มากินกาแฟแล้วก็ตอนนี้ก็จะมากินคอลลาเจน กินคอลลาเจนอ่านไลน์มีไลน์เข้ามานะคะอ่านไลน์แบบนึงก็เลยมากินคอลลาเจนนะคะกินคอลลาเจนอุ่นๆนะแล้วก็เดี๋ยวจะกินโปรตีนซึ่งฟังแวบๆทุกคนฟังแวบๆว่านายแพทย์เปี่ยมโชค นายแพทย์เปี่ยมโชคอ่ะเขาบอกว่าให้ทาน ก่อนออกกำลังกายครึ่งชั่วโมง15นาทีขึ้นไปใช่ป่ะสัก15นาทีถึงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วค่อยออกกำลังกายซึ่งให้เขาไปทำออกฤทธิ์ก่อนใช่ไหม ไม่แน่ใจคือฟังผ่านๆน่ะฟังผ่านๆแล้ว ก็พิมพ์มาแล้วก็ลืมคือปุ้ยยังพิมพ์ไม่หมดปุ้ยพิมพ์ได้17ข้อนะคะจากนายแพทย์เปี่ยมโชคคือฟังย้อนหลังได้17ข้อแต่ยังพิมพ์ไม่หมดก็เดี๋ยววันจันทร์น่าจะไปพิมพ์ใหม่เนาะไม่ได้จดนะคะไม่ได้จดใช้พิมพ์แบบนี้เอานะคะซึ่งฟังแล้วก็พิมพ์ฟังแล้วก็พิมพ์เอานะ ทุกคนแล้วทีนี้ ประโยชน์ของโปรตีนพูดแล้วนะคะน้ำหยดประจุบวกนะคะ พูดแล้วต่อไปเรื่องไอ้นี่ละกันเรื่องกรดอะมิโนทุกคนกรดอะมิโน18ชนิดมีอะไรบ้างทริปโตเฟน อะไรวะ เรื่องนี้ทุกคนเรื่องนี้ มันเป็นข้อที่16ที่ปุ้ยจดมามันเขาถามว่า เขาเป็นกระดูกทับเส้นแล้วเขาออกกำลังกายอ่ะเขาทานโปรตีนแล้วเขาออกกำลังกายทำไมถึงดีขึ้นเรื่อยๆโปรตีนเขาทำหน้าที่อะไรเขาไปทำอะไรทำไมเขาถึงได้ดีขึ้นเรื่อยๆเนี้ยนะคะ ทีนี้นายแพทย์เปี่ยมโชคก็บอกว่าซึ่งนะคะ พวกนะคะกระดูกสันหลังจะมีกระดูกเนี่ยจะมีแคลเซียมอะไรเป็นแบบเป็นตัวนะคะบำรุงอยู่แล้ว บำรุงร่างกายบำรุง กระดูกอยู่แล้วแล้วทีนี้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น แคลเซียมหรืออะไรเนาะนั่นแหละก็ ทำงานด้วยโปรตีนแต่คนส่วนใหญ่จะพูดเป็นคอลลาเจนอย่างคอลลาเจนไปบำรุงกระดูกเนาะจริงๆแล้วทุกส่วนคอลลาเจนเอนไซม์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขับเคลื่อนด้วยโปรตีนทุกคนซึ่งโปรตีนเนี่ยมันเป็นเหมือนเสาหลักเสาเอกของบ้านสมมติร่างกายเราเป็นบ้านใช่ไหมเราต้องมีเสาเอกใช่ไหมซึ่งโปรตีนเนี่ยคือเสาเอกของบ้าน แล้วเอนไซม์ก็คือนำพา อะไรนะ หินปูนทรายใช่ไหมเวลาโบกปูนอ่ะ หินปูนทรายแล้วเอนไซม์ก็จะทำให้พวกนี้รวมตัวกันใช่ปะรวมตัวกันแล้วก็พาไปทำงาน อันนี้นะซึ่งซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะแล้ว ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนี่ยถ้าอายุมากขึ้นก็เป็นซ่อมแซมเนาะแต่ถ้ายังอายุยังน้อยก็จะเป็นซ่อมสร้างนะคะทุกคนสังเกตไหมว่าเรายัง คนที่อายุยังไม่เยอะเนี่ยแล้วเขากินโปรตีนอะไม่ว่าจะเป็นคนท้องเนาะคนท้องอะไรอย่างเงี้ยคนให้นมลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคือโปรตีนเนี่ยจะทำหน้าที่ซ่อมสร้างแต่ถ้าอายุเยอะแบบเราเนี่ยจะมีหน้าที่ซ่อมแซมนะคะ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเราได้นะคะโปรตีนเข้าไปดีๆจัดโปรตีนดีๆเข้าให้ร่างกายเนี่ยก็จะได้ทั้งเสริมสร้างซ่อมสร้างและซ่อมแซมทำให้เราอ่ะดีขึ้นตามลำดับแล้วก็วันนี้ฟังคร่าวๆนะฟังคร่าวๆนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องสะเก็ดเงินเรื่องสะเก็ดเงินทานโปรตีนได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่ง สะเก็ดเงินก็มาจากความหวานด้วยนะคะทุกคนถ้าใครทานน้ำตาล อาหารหวานจัด อาหารหวานจัด สะเก็ดเงินเนี่ยจะเป็นโรคภูมิแพ้ต้านทาน แพ้ภูมิต้านทานของตัวเอง เป็นโรคแพ้ภูมิต้านทานของตัวเองใช่ใช่ นะคะทีนี้ ทานโปรตีนได้ไหมได้ค่ะ ได้ค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งให้ช่วยในเรื่องของนะคะลดผลไม้จะช่วยให้การรักษาสะเก็ดเงินเนี่ยดีขึ้นแล้วทีนี้โรคไบโพล่าทุกคนโรคไบโพล่าทานโปรตีนแล้วดีขึ้นไหมซึ่งโรคไบโพล่าเนี่ยอันนี้ปุ้ยจำคร่าวๆนะจำคร่าวๆนะโรคไบโพล่าเนี่ยว้าวแมงบุ้งกือมานะคะ โรคไบโพล่าเนี่ยเขาจะมีเรื่องทั้งโวยวายทั้งเกี้ยวกาดทั้งซึมเศร้าทั้งโรคประสาทอะไรเงี้ยนะคะถ้าโรคซึมเศร้าเนี่ย มีคนไข้คุณหมอนะ เขาบอกว่า ถ้าได้นะคะถ้าได้ อาหารเสริมหรือโปรตีนที่ดีๆจัดโปรตีนดีๆให้เขากินตัวเนี้ยเขาจะไปบำรุงเรื่องนะคะสารสื่อประสาทให้ดีขึ้นพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆแต่นะคะไบโพล่าที่เกี้ยวกาดมีความเกี้ยวกาดรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีคนที่เป็นแบบนี้แล้วทานโปรตีนแล้วหายก็เลยยังกำหนดให้แน่ชัดไม่ได้ว่าเป็นไบโพล่าแล้วกินแล้วหายไหมแต่ถ้าโรค ผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยกินโปรตีนแล้วหายขึ้นดีขึ้น อันนี้ก็คือเคสหนึ่งเลยคือแม่ปุ้ย แล้วก็น้องปุ๊กเมื่อวานที่ออกมาให้ความรู้น้องปุ๊กก็นะคะ เป็นโรคซึมเศร้าก็ได้โปรตีนช่วยในเรื่องของ สารสื่อประสาทดีขึ้นยังไง สารสื่อประสาทดีขึ้นยังไง คุยรู้เรื่องขึ้นนะคะ คุยรู้เรื่องขึ้น อารมณ์เย็นขึ้น จากที่แบบฉันไม่มีอารมณ์จะทำอะไรเลยก็ลุกขึ้นมาทำงาน อย่างแม่ปุ้ยอ่ะเป็นคนที่ชอบนั่งกรรมฐานสวดมนต์มาก แล้วทีนี้ด้วยความที่เขาโดนโรคซึมเศร้ากินอ่ะ กัดกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคน จนแบบเขาบอกว่ามันมีความรู้สึกแบบมันไม่อยาก มันขี้เกียจ มันไม่ใช่นิสัยของแม่เลยนะ มันเป็นเกิดจากอารมณ์ของโรคซึมเศร้า นะคะ เราก็บอกแม่แค่นั่งกรรมฐานเอง เขาบอก มันขี้เกียจ แต่จริงๆมันไม่ใช่นิสัยแม่นะแม่ปุ้ยเป็นคนที่ชอบนั่งกรรมฐานชอบสวดมนต์มากๆ แต่คำที่แบบว่ามันขี้เกียจ มันจะทำจะทำแล้วมันก็ไม่ทำ <laughs> มันเกิดจาก <coughs> คืออยากนอน อยากนอนอย่างเดียวเลย อยากนอน แต่เรื่องที่แบบอารมณ์ขี้หงุดหงิดแล้วจะกรี๊ดจะกราดเนี่ยหายไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ที่ นอนติดนอนอย่างเดียวนะคะ แต่ไม่ได้ขี้เกียจนะ ถ้าลุกทำงานบ้านอะไรเงี้ยทำได้มันเหมือนชีวิตประจำวัน แต่ให้แทรกการสวดมนต์กรรมฐานเนี่ยเขาไม่เอาเลย ช่วงหลังเนี่ย เมื่อวานฟังน้องปุ๊ก ใช่อาการเดียวกันกับแม่ เราก็นึกว่าแม่ขี้เกียจ สรุปว่าเป็นอาการโรคซึมเศร้าเดียวกันนะคะ ทุกคนทีนี้ปุ้ยจะย่อๆเรื่องกรดอะมิโน 18 ชนิดที่อยู่ในนี้ 1 เม็ด 1 เม็ดนะ 1 เม็ดมีกรดอะมิโน 18 ชนิด ปุ้ยจะเอาย่อๆนะ จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้ จะพูดให้ทุกคนเข้าใจว่า 1 แคปซูลเนี่ยทำไม มันแบบโคตรมีคุณภาพเลยนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรบ้างอ่ะ 1 แคปซูลช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะทริปโตเฟนช่วยลดความเครียดบรรเทาไมเกรนช่วยส่งเสริมการนอนหลับอย่างเป็นธรรมชาติ ใครที่นอนไม่หลับ ปุ้ยเจอผู้หญิงวัยทองนะคะ เป็นลูกค้าวัยทองปุ้ยคนหนึ่ง เขาบอกว่าไปหาหมอมาแบบโรงพยาบาลไหนที่ว่าเก่งกรุงเทพอันไหนที่ว่าเก่งอ่ะ เขาไปหาแล้วเขาไม่หาย เขามาเจอโปรตีนปุ้ยแล้วเขาหาย พอหายปุ๊บ เขาเห็นว่ามันแค่590ลูกเขย ซึ่งเขาเป็นคนมีตังค์ลูกเขยบอกว่ามันถูก มันจะเห็นผลเหรอ ก็ไปซื้อโปรตีนชงที่มันราคาเป็นหมื่นมาให้กิน ซึ่ง มันไม่ได้เห็นผลเท่า590เลยค่ะทุกคน มันก็กลับมานอนไม่หลับเหมือนเดิม กลับมา เหมือนระบบเผาผลาญพังอะออกกำลังกายก็แล้ว ออกกำลังกายยังไงให้อ้วนขึ้น แล้วทีนี้ก็ไปซื้อ กาแฟที่ดาราดังๆมาโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์อะก็ไม่เห็นผล ก็กินกาแฟปุ้ยเห็นผล กินกาแฟปุ้ยเห็นผล ทีนี้ไม่เอา เพราะว่ามันถูก มัน280ไม่กิน กินของแพง กินกล่องละเป็นพันกว่าบาท สวัสดีค่ะคุณแม่นะคะ ซึ่งมีตังอ่ะเขา คือเขาเป็นเจ้าของโรงงานทำน้ำยี่ห้อหนึ่งนะคะ รวยรวยมากอะไรอย่างเงี้ย ใครถาม ป้าข้างบ้าน ป้าแถวแถว นู่นอะ <laughs> ป้าแถวแถวฝั่งกระนู้นอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าทำไมอยู่กับแฟนนานจัง เห็นคนอื่นน่ะ เห็นคู่อื่นเขาเลิกกันไป2คน3คนแล้วทำไมหนูยังอยู่กับแฟนนานจัง 11 ปีแล้วทำไมหนูยังอยู่กับแฟนนาน เราก็แบบไม่รู้ค่ะ <laughs> ลมเสีย เดี๋ยวเล่าให้ฟังหลังไมค์กินก่อน กินเพิ่มความสวยก่อน เขาถามว่า เดี๋ยวย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่นะ กิน เขาถามว่า จำป้าได้ไหม ป้าไปงานแต่งอ่ะ บอกจำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่นี่ เราคนเมืองกาญ แล้วเราก็มาแต่งแล้วก็อยู่นี่เลย ก็คือไม่รู้จักใครเลยทั้งสิ้นมาแต่ชีวิตเดียวๆเลย และทีนี้ก็ไปซื้อของเขา เขาก็ถามว่าจำป้าได้ไหม บอกจำไม่ได้ค่ะ เนี่ย ป้าไปงานแต่งด้วยนะ บอกค่ะ แล้วเขาก็ถามว่า ทำไม อยู่นานจัง เราก็ทำหน้างง อยู่ดีๆก็ถามว่าทำไมอยู่นานจัง เราก็งงว่า เฮ้ย เขาไม่ต้อนรับเราเหรอ เรามาอยู่ในบริเวณ ในหมู่บ้านเนี้ย ก็มันก็11ปีแล้วเนาะ 10กว่าปีแล้วอะ เราก็นึกว่าเขาอะ จะอะไรกับเรา แบบทำไมอยู่นานจัง เราก็บอก เราก็ทำหน้างงๆ เขาก็ถามว่าทำไมอยู่กับแฟนนานจัง เห็นคู่อื่นนะเขาเลิกกันไป2ครั้ง3ครั้ง3คนแล้ว คนอื่นน่ะ คือคู่อื่นในละแวกที่เขารู้จักอะว่า มันก็เลิกกันไป2คน3คนแล้วทำไมหนูอยู่กับแฟนนานจัง เราก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> เอาแล้วค่ะ เพียบ เอาต้นอะไรไม่รู้ ถ่ายรูปไม่ทันชาร์จแบตอยู่ ต้นอะไร เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้อะ นั่นแหละ เดี๋ยวหนูถ่าย 2ถุง 2ถุง <laughs> ที่หนูเตรียมให้ถุงหนึ่ง แล้วก็หอบอะไรนะ หนวดฤาษีกับอะไร เขาบอกว่าจะไปปลูกให้ได้6ต้น จะไปไว้โต๊ะห้องนอนน้องแจ๊บอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแมงบุ้งกือมันมา เดี๋ยวเคลียร์แมงบุ้งกือก่อน มาเอา หนูอ่ะ หนูบอก <laughs> งง หนูก็บอกว่า หนูก็งงเหมือนกันแหละ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้หนูก็เลยมาเล่าให้พี่จอร์ดฟัง พี่จอร์ดบอกว่า เอ้า ทำไมป้าถามแบบนี้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ ตลก ตลกดีแล้วเขาก็บอกว่า หุ่นอย่างนี้เลยเนาะหุ่นอย่างนี้ตั้งแต่แต่งงานเลยเนาะได้กินยาลดความอ้วนป่ะ เราก็บอกว่าไม่เคยกินนะเราบอกว่าไม่เคยกินยาลดความอ้วนนะเรากินแต่โปรตีนอ๋อโปรตีนเหรอกินแล้วมันก็งี้แหละไม่หิวข้าว เราก็บอกหนูก็กินข้าวนะกินเยอะด้วยกินเก่งด้วย แบบ มนุษย์ป้าข้างบ้านจริงๆเลยอะแต่นี่ไม่ใช่ป้าข้างบ้านนะ ป้าข้างถนนนู่นเนี่ยเป็นมนุษย์ป้าข้างถนนทุกคนไม่ใช่มนุษย์ป้าข้างบ้านคือแบบ คืออยากรู้อะอยากรู้ชีวิตเรามากเลยอะเห็นเราแบบชีวิตราบรื่นมั้งไม่กระดกกระเดกไม่มีคงไม่มีเรื่องเราไปเข้าหูเขา มั้ง คงไม่มีเรื่องที่แบบไม่ดีอะไปเข้าหูเขา เขาก็เลยถามตรงๆเลย <laughs> ป้าแกก็น่ารักเนอะแกก็ถามตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อยากรู้ว่าทำไมหุ่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมตลอดเลยตั้งแต่แต่งงานจนถึงปัจจุบันนี้10 กว่าปีแล้วลูก2 คนแล้วทำไมยังหุ่นเดิมทำไมหน้าไม่เปลี่ยนเลย เนี่ย <laughs> งงไหม เขาบอกว่า หน้าก็ไม่เปลี่ยนเลยนะหน้าก็แบบอยู่อย่างนี้แหละตั้งแต่แต่งงานแล้วอะแล้วอ๋อค่ะ <laughs> แล้วตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะเราก็ไม่ได้ไปร้านเขาอีกเลย <laughs> สรุปแล้วเขาไม่ได้ถามวันนี้นะเขาถามมาหลายวันแล้วแล้วเราก็ลืมเล่าเราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็เฮ้ยมัวแต่คิดในหัวว่าฉันจะเล่าฉันจะเล่าเรื่องอะไรฉันจะเล่าเรื่องอะไรแล้วเนี่ยก็ลืมไปแล้วว่าหัวข้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาไลฟ์เราก็จะมาไลฟ์กรดอะมิโน18ชนิดว่า <laughs> มีอะไรบ้างแล้วก็ นะคะลืมด้วยว่าตัวเองอะตั้งหัวข้ออะไรงงก็งงเหมือนกันเนอะว่าทำไมต้องถามแบบนี้อะไรเงี้ย สงสัยไม่เคยเจอมั้งสงสัยไม่เคยเจอว่า เราอยู่กับแฟนเราคนเดียวอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบว่าเลิกหาเรื่องเลิกหรือแบบ เรามีคนที่สองที่สามหรือแฟนเรามีคนที่สองที่สามอะไรเงี้ย ใช่หนูก็วางอะไรอีกค่ะต่อไปนะต่อไปเราจะมาเล่า ต่อไปจะมาเล่าเรื่องกรดอะมิโน18ชนิดที่นะคะทำให้ปุ้ยมีความสุขมากนะคะแต่มนุษย์ป้าข้างถนนเขาไม่มีความสุขกับเราเขาเพราะว่าเขาไม่ได้กินโปรตีนนะคะปล่อยให้เขามีชีวิตที่แก่ตายไปนะคะ <laughs> นะคะทริปโตแฟนนะคะช่วยในเรื่องอะไรช่วยในเรื่องของลดความเครียดลดความเครียดบรรเทาไมเกรนใช่ยิ่งอากาศร้อนยิ่งทำงานกับหน้าคอมด้วยยิ่งจะเป็นไมเกรนโดยมันเป็นไมเกรนเองเราไม่ได้ไปบังคับมันเป็นนะมันสะสม มันเป็น <laughs> <laughs> ท่านจียอนป้าเครียด สงสารเหมือนกันนะที่ชีวิตเราอะไม่ได้มีเรื่องอะไรไปกระทบหูเขาเดี๋ยวต้องจ้างเรื่องเดี๋ยวต้องสร้างเรื่องว่าเฮ้ยปุ้ยแม่งขายโบเตอร์พีรวยอะเป็นล้านเลยดูมันออกรถใหม่เนี่ยเราต้องสร้างเรื่องให้ป้าเขาแบบมีความแบบว่า เฮ้ย เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆจริงๆนะเดี๋ยวต่อไปเนี้ยจะสร้างเรื่องให้ป้าเขามีความแบบว่าอยากรู้ในตัวเราเห็นความเคลื่อนไหวเราเพราะฉะนั้นปิยสมาจะต้องแบบว่าเฮ้ย เฮ้ยมันเปิดมันไม่ไปทำงานแล้วว่าแสดงว่ามันแบบมันต้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันอยู่บ้านมันทำอะไรทำไมมันมีเงินอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะช่วยให้ป้าข้างบ้านมีความช่วยให้ป้าข้างถนนมีความสุขมากขึ้น เดี๋ยวจะทำให้ป้าข้างถนนดูว่านะคะ มีเรื่องไปกระทบหูเขาอะอยู่เฉยๆไม่ชอบไม่ชอบคนอยู่เฉยๆมั้งป้ามนุษย์ข้างป้าข้างบ้านอะไรเงี้ย พามาอาบน้ำ <laughs> เข้ากล้องไหมเข้ากล้องตอนอาบน้ำไหมจียอน <laughs> เดี๋ยวจะขอขึ้นกล้องไหมคะเดี๋ยวจะรับ <laughs> วันนี้กดอะมิโน18ชนิดมาไม่ถึงนะคุยอยู่กับป้าข้างถนนอยู่นะคะนะคะแล้วก็ต่อไปเรื่องของทรีโอนีนทรีโอนีนช่วยในเรื่องของอะไรเรายังพูดถึงทริปโตเฟนไม่จบเลยไปทรีโอนีนแล้วทริปโตเฟนเนาะทริปโตเฟนช่วยในเรื่องของความเครียด อะไรวะลืมเลย ไมเกรนไมเกรนไม่มีใครอยากเป็นมันเป็นโดยอัตโนมัติด้วยความสะสมด้วยความร้อนอากาศร้อนมากๆมันเป็นเองอัตโนมัติเพราะปุ้ยเคยเป็นแต่ตอนนี้ปุ้ยหายแล้วตอนนั้นปุ้ยเป็นใช่ไหม ตอนก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอโปรตีนอ่ะปุ้ยเป็นไมเกรนโดยที่เราไม่รู้ตัวเวลาอากาศร้อนมากๆหรือเราทำงานกับหน้าจอคอมมากๆอ่ะโดยที่แบบคืองานอ่ะเวลามันทำแล้วมันเพลินเนาะมันไม่ค่อยพักสายตาหรอกมันก็จะพิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วก็เพลินอะไรเงี้ยแล้วพอเราแบบพักกลางวันหรือเลิกงานเนี้ยมันจะปวดตั้งแต่ตรงเนี้ย จนไปถึงท้ายทอยต้องกินยา อะไรนะไทลินอล2เม็ดแล้วก็ถึงจะหายปุ้ยอ่ะแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆแล้วด้วยความที่โดนฝังหัวว่ากินพาราดีๆมันก็ไม่บ่อยนะ มันก็กินพาราดีๆมันก็ไม่บ่อยนะคืออะไรวะกินพารา บ่อยๆมันก็ไม่ดีนะ เนี่ยลิ้น <laughs> ไม่ค่อยจะดีสงสัยกิน6เมื่อเช้า6เมื่อกี้อีก2 6 7 8กิน8แคปซูลนะคะไม่ดีนะคะลิ้นพันกันอย่ากินนะ กินแค่5แคปซูลพอนะคะ ก็เนี่ยจะช่วยในเรื่องของ ปวดหัวเนี่ยแล้วแม่ด้วยความที่แม่เขาพูดใส่หัวเราบ่อยๆเนอะว่าเฮ้ยถ้ากิน ไอเนี่ย พาราบ่อยๆอ่ะมันไม่ดี มันจะเป็นไตอักเสบเป็นสะสมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยกินเราก็ปล่อยให้มันปวดหัวแล้วก็เอาไอ้เจลอ่ะเราก็ซื้อเจลแปะมาเนาะก็โปะตามันจะปวดร้าวลูกตามากจริงๆแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะสู้ตายนะทำงานแบบเช้าเย็นๆอยู่กับหน้าจอคอมบ้างขายของบ้างหน้าจอโทรศัพท์บ้างปิยสมาสู้ตายแดดร้อนขนาดไหนก็ไม่เป็นไมเกรนแล้วตอนนี้ดีมากๆนะคะทุกคนพูดแค่นี้แหละพูดแค่วันละอันก็พอเนาะจริงๆนะแล้วก็แม่ปุ้ยในเรื่องของเป็นลมแบบอ้วกอะอ้วกมีแต่ลมวันนี้6แคปเลยค่ะจะลิ้นรัวแบบปุ้ยไหม <laughs> 8แคปนี่ลิ้นรัวพูดผิดพูดถูกนะคะพูดผิดพูดถูกเลย เนี่ยแล้วก็ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะคะเริ่มร้อนแล้วด้วยจากอะไรด้วยจากถั่วแดงถั่วแดงทำให้เราร้อนแล้วก็ระบบเผาผลาญดีขึ้นนะคะนี่แหละอันนี้คือข้อดีของถั่วโปรตีนพืช4ชนิดของปุ้ยเนี่ยเน้นคุณภาพนะจ๊ะ ไม่เน้นปริมาณถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ 0.3 กรัมเนาะ พูดถึงมีคนถามนายแพทย์เปี่ยมโชคด้วยแหละว่าให้น้องแมว ขอบคุณสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เขาถามว่าให้น้องแมวกินโปรตีนได้ไหมทีนี้นายแพทย์บอกว่าให้กินเศษ1/4ของแคปซูลเท่านั้นเพราะว่าแมวเขามีพลังงานเขาอยู่แล้วถ้าไปให้เขากินเยอะต่อ1วันนะต่อ1วันนะคะทุกคนไม่ใช่ต่อเช้ากลางวันเย็นเลยนะเศษ1/4นี่คือต่อ1วันเท่านั้น เพราะว่าถ้าไปให้เขากินเยอะๆกินมากกว่าเศษ1/4จะทำให้เขาซนมากกว่าเดิมเพราะว่าแมวเขามีพลังงานของเขาอยู่แล้วแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้ นะคะน่าจะสงสัยคนที่เป็นเจ้าของแมวคงอยากให้แมวเขามีความแข็งแรงแล้วก็ไม่ป่วยง่ายอันนี้เดานะไม่ป่วยง่ายแล้วก็ ขนสวยเล็บแข็งแรงด้วยหรือเปล่าอันนี้เดานะเพราะว่า กรดอะมิโน18ชนิดเนาะที่จะช่วยบำรุงผมเล็บกระดูกอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้แข็งแรงขึ้นนะคะซึ่ง ตัวเนี้ย นะคะนี่ไงทำเล็บทำไมถึงไม่กลัวการทำเล็บทำไมถึงไม่กลัวการเอากาวมาติดกับเล็บตัวเองเพราะว่า มันไม่มีผลเสียกับปุ้ยเลยจริงๆนะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนอะที่ปุ้ยยังไม่มีโปรตีนในร่างกายอะยังไม่ได้เพิ่มโปรตีนเข้าไปอะนะคะเล็บเสียมากเล็บหักง่ายมากเล็บเปราะบางมากแล้วก็มันจะเป็นสีเหลืองแล้วก็เหมือนเป็นคนดอกเล็บมันจะขึ้น ดอกเล็บ กระแหลงกระแหลงมันไม่เข้ากันหน้าหรอกมันไม่เข้าหน้ากับพี่ปุ้ยหรอกแต่ว่าพี่ชอบสีมันกระแหลงดีนะคะ แล้วก็ มันจะมีดอกเล็บใช่ไหมเหมือนคนที่ขาดสารอาหารน่ะ คนที่ขาดสารอาหารน่ะมันจะมีดอกเล็บขาวๆขึ้นอันนั้นแหละคือขาดสารอาหารใช่แล้วก็เป็นเรื่องจริงเพราะปุ้ยเป็นคนที่ไม่ชอบกินข้าว ไม่ชอบกินข้าวชอบกินอย่างสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนอะ สมัยก่อนอะ ไม่อย่างเลิกงานอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบคนเดียวเนาะคนเดียวคือพ่อกับแม่เขาก็กินของเขาไปอะไรเงี้ยเราก็จะกินแค่ยำมาม่าใส่วุ้นเส้นแล้วก็เป๊ปซี่แค่นั้นแหละ ทุกวันด้วยทุกวันด้วย แล้วก็ทำงานบริษัทเนาะก็หยุดวันเดียวคือวันอาทิตย์ก็นอนอะคือมันเหมือนสะสมเข้าใจป่ะทุกคนคือเราต้องตื่นเช้าไปทำงานเลิกงาน5 โมงเย็นเนาะขอบคุณค่ะ <laughs> เลิกงานตื่นเช้า6 โมงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปใส่บาตรแล้วก็นั่งสวดมนต์เนาะใส่บาตรแล้วก็ไปทำงานปุ๊บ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 5 โมงเย็นอ่ะ5 โมงเย็น5 โมงเย็นเชื่อไหมว่า5 โมงเย็นอ่ะมันจะไม่มีร้านอาหารขายเลยอ่ะก็ต้องรอ6 โมงอะไรเงี้ย6 โมงเราก็ไปซื้อข้างบ้านแหละ เป๊ปซี่ถุงหนึ่งเมื่อก่อนใส่ถุงอย่างนี้ทุกคนใส่ถุงแล้วก็ใช้ยางแบบไอ้ยางพลาสติกมัดหลอดเสียบ <laughs> ยังไม่มีแก้วสวยๆแบบนี้นะ นั่นแหละก็แค่นั้นจริงๆใส่ปลาหมึก ไม่ชอบ ไม่ได้กลัวอ้วนนะคือไม่ชอบกิน หมูไม่ชอบกินไก่ไม่ชอบกินเป็ดกินแต่ ปลาหมึก นะคะเนี่ยมันก็เลยทำให้ปุ้ยขาดสารอาหารแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรไปบำรุงตั้งแต่ผมยันเท้าเลยเล็บก็แบบเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผม ร่วงไหม ปุ้ยเพิ่งจะมาผมร่วงตอนมีลูก2 คนที่ก็ร่วงแต่เมื่อก่อนผมหนาแต่เราก็ไม่เคยมาดูแลบำรุงร่างกายเลยนะจริงๆปุ้ยเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยไม่ชอบแบบมาดูแลบำรุงร่างกายจนมาอยู่ที่นี่มีลูก พอมีลูกปุ๊บจริงๆนะที่เขาบอกว่ามีลูกแล้วลูกจะดึงเอาแคลเซียมเราไป1 คนก็แบบเอาไปเยอะ2 คนก็ไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ <laughs> มีคนทักมา ถามหาหลายเพจเลยค่ะ เรื่องอะไรเอ่ย นั่นแหละไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวให้ตอบนะคะ ทุกคนนะทีนี้นะคะถึงไหนแล้วก็ลืม ปุ้ยกินแต่ปลาหมึกเนาะกินแต่ปลาหมึกแล้วทีนี้ ถึงมีลูกใช่ไหมมีลูก2 คนที่ผมร่วงทุกคน คนโบราณก็จะบอกว่าคนจำลูกจำหน้าได้ใช่ไหม คนจำหน้าได้แล้วทีนี้ ลูกจำหน้าได้พอดีน้อง ลูกจำหน้าได้ก็ผมร่วงทีนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรซึ่งตอนนั้นเรายังไม่เคยมีความรู้เรื่องโปรตีนเลยนะว่ากินหวานแล้วผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนวงวานที่จะเป็นเรื่องโรคสะเก็ดเงินเรื่องภูมิแพ้เรื่องผมร่วงเรื่องผิวเหี่ยวผิวแก่ผิวย่นเล็บไม่ดีเริ่มต้นจาก นม เนยนมสัตว์เนาะนมสัตว์หวานน้ำตาลน้ำกระเจี๊ยบน้ำอะไรนะเอาไม่ได้เอามาน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะพร้าวว่านชักมดลูกอันนี้ก็คือเกี่ยวกับนะคะฮอร์โมนที่เราปวดท้องประจำเดือนนะคะแล้วทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดเงินเนาะเรื่องเป็นมะเร็งเอยเรื่องไวรัสต่างๆเอยเรื่องหูดเอยเรื่องภูมิแพ้อะไรนะโรคพุ่มพวงเอยอะไรเอยสารพัดที่เราจะเป็นโรครุมเร้าในร่างกายก็คือน้ำตาลความหวานซึ่งเมืองนอกอะ search หาดูเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไบโพล่าก็มีนะคนที่ไปเป็นไบโพล่าเนี่ย ไบโพล่า อะไรนะไบโพล่าใช่ไหม ไบโพล่าใช่ไหมนั่นแหละก็เกี่ยวกับน้ำตาลเหมือนกันเพราะว่า search หาเลยนายแพทย์เปี่ยมโชคบอกว่า search หาได้เลยนะว่าให้พิมพ์คำว่าไบโพล่าได้เลยซึ่ง เมืองนอกเนี่ยจะมีรายงานเลยว่า มันเชื่อมโยงกับน้ำตาลจริงๆถ้าอยากหายจากเรื่องจากโรคไบโพล่าก็คือให้ลดผลไม้หวานผลไม้สุกแล้วก็ของหวานจะช่วยในการรักษาโรคนี้ได้ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวมีคนทักมาเดี๋ยวต้องจบไลฟ์ก่อนเพราะว่า iPhone อ่ะมันไม่แยกอันนี้ให้ปุ้ยอ่ะทุกคนตอนแรกปุ้ยใช้ vivo ใช่ปะ vivo อ่ะมันแยกจอสองบนล่างได้แล้วก็ใครแชทมามันก็จะมีแชทขึ้นมาหน้าจอแล้วแล้วก็กดอ่านแล้วก็ความเรื่องความไลฟ์มันยังอยู่ใช่ปะ หรือ เนี่ยมันต้องออกจากหน้าจอแล้วมันก็ต้องไปดูทีละอย่างอ่ะมัน iPhone นี่มันไม่น่าจะเหมาะสำหรับการใช้งานอย่างเรา <laughs> หลงซื้อมาแล้ว หลงซื้อมาแล้ว มันเหมาะกับการที่แบบว่า แล้ว iPhone เล่นนานๆเครื่องร้อนแล้วมันไลฟ์ไปดับอย่างเงี้ยแล้วมันก็ต้องอยู่ในที่แบบที่เย็นๆนะโอ้ยอย่าหาใช้จริงๆเขาจะด่าปุ้ยไหมเนี่ยเขาจะบล็อกปุ้ยไหมเขาจะแบนปุ้ยเปล่าวะจริงๆ <laughs> เล่นก็ยากยากพิมพ์แป้นเปิ้ลก็พิมพ์อย่างนี้ไปอย่างนั้นโอ้ยใช้ Android ง่ายสุดทุกคนจริงๆใช้ Android ง่ายสุดเนี่ย นะคะไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวปุ้ยไปคุยกับน้องก่อนเมื่อกี้น้องส่งเพจส่งอะไรมาว่ามีลูกค้าถามหาหลายเพจเลยแล้วก็ส่งรูปอะไรมานะคะเดี๋ยวขอบคุณทุกการรับชมกันนะไปคุยกับน้องก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยเรื่องไอ้นี้ทุกคน พรุ่งนี้คุยเรื่องทรีโอนีนทรีโอนีนคืออะไร search หากันนะจ๊ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย